เปิดเสียงด้วยนะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม ออนเบอรี่7อีกแล้วนะฮะ รู้สึกว่าตั้งแต่คลิปที่แล้วจะเขียนแล้วว่า มันมีสองชื่อใช่ไหมอะไม่ต้องสงสัยฮะอัน นั้นผมเป็นเพื่อนดาร์คเวเทอร์นะมันอยู่บ้านเดียวกัน นะครับ มันก็เลยเล่นคลิปลงคลิปให้ได้นะ ก็ผมก็ต้องลงนะฮะ มันก็ไม่มีสีสันไม่มีสีสันเลย <laughs> เริ่มกันเลย เดียวนะ ถ้าเจอสองคนก็บ้านะครับ จะวิ่ง คนสร้างแบบใส่ skin ให้ผมด้วยเนี่ยใส่ skin ให้ด้วยโอ้ย แต่ว่าไม่ใช่ skin ที่ผมชอบอะดิประเด็น ทำไมไม่เอา skin ที่ชอบใส่เอา มาเอา เป็นคนคิดมากก็ดูว่าไม่มีซะอีก เอาน้ำแตงโมก็ได้ แตงโม ไม่ได้แต่ว่า แค่เนี้ยมันเพิ่มเลือดได้แล้ว ไอ้เนี่ยมันจำไม่ได้แล้วผมเคยกิน มันปกติไม่มีอะไร คุณสร้างแบบ โอ้โหคุณสร้างแบบเกรียน ทำไมไม่สร้างทีเดียวเกิดใหม่ไปเลยว่าสร้างไม่ถูกแบบ ไม่เสียเวลาคิดถึงเมื่อกี้ ทำไมไม่เอาไก่ย่างที่ผมชอบเอ้ยผมชอบไก่ย่างแบบช้ามากกว่า มันไม่ได้เร็วมากเกินไป โอ้ ตายแล้ว ต้องมาเสียเวลาตัดเลย เราได้ตัดไปที่เรียบร้อยนะคะ การตัดของผมทำให้เกิดใหม่อย่างอิสระ เนี่ย มันเป็นอะไรวะตายเบียวเหอะ คือกระโดดย่องยังไงก็รอดเว้ย กูพูดผิดใช่ไหม เปิดสิ่งพิมพ์ลงไปเดี๋ยวกูแสบหูเพราะว่าไม่เปิดอะ เอา ร้องไห้ ช่วงนี้ไม่สบาย โควิดระบาดเยอะ โอ้โหไม่สุดยอดมาก เครื่องนี้ไม่รู้เป็นอะไรฮะ เครื่องเองนั่นแหละ เฮ้ย ผมว่าอยู่ตรงนี้ เรามาต้องดูกันดีกว่าว่าเราจะ กี่นาทีกัน แต่ตรงนี้ไม่ต้องตัด โอเคผมตัดแล้วเรียบร้อยไปแล้วตัวเองแล้วกันว่ามันเล่นยังไงนะ ซึ่งผมใช้เวลาไปประมาณ1 นาทีนะคะโอ้ก็ไม่ได้ยากนะแต่ผมทำให้มันยากเองอะ โอเค อันนี้อะไร ว้าว ยิ้มหรือเปล่า ด่านที่3ชึบอาชึบอาชึบ ฮะเดี๋ยวมันดูฝีมือได้เลยนี่หว่าไม่ฉลาดตกไปที่เขากดอ่ะ กูก็เห็นแสงข้างหน้านะ แต่ไม่รู้จะมีระเบิดด้วย ต้องกระโดดเลยใจเย็นดิ อยากเอาไปเหยียบบ้าง อยากเอาไปเหยียบบางอันแล้วก็ตาย มีป้าเหมียวคุยด้วยโอเค เอ้าไปไงอ่ะโอ้ไม่รู้อ่ะ ถ้าเกิดอ๋อเรามีของเพื่อนไงฉลาดฉลาด โอ้เก็บพวกอาหารมันมีประโยชน์ มีรสชาติแปลกที่มันทำให้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆปะเนี่ย ลดความเหนื่อยวิ่ง ก็ไม่ได้ช้ามาก แต่ที่ผมกินแทนรสชาติมันแปลกๆมันมีความรู้สึกมันแปลกจริงที่มันบอก ยิ่งไปด่านท้ายๆไม่ยิ่งมีกลยุทธ์ อันนี้กินแล้วเกิดอะไรขึ้น ฟื้นฟูความแข็งแรงเฮ้ยอันนี้อย่าเลย อันนี้หยุดอันนี้หยุด ผมเจอของดีว่ะไม่ต้องอันนี้ ทำ ไม่รีบไม่รีบไม่รีบโอเค พยายามไต่ไปเหมือนมังกรสัตว์นะฮะ อ๋อตรงนี้ ชีฟโอ้กดโคตรแม่นโอ้โหแล้วมีรถไฟเทียมมาให้หนึ่งคัน What the fuck ด่านที่6แต่เขาอาจยังอัปเดตไม่จบก็ ถ้าอัปเดตจบแล้วบอกกันได้นะ ด่านสุดท้ายแน่เลยด่าน10ด่าน9ด่านอัปเดต ไม่รู้ด่านอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวผมเคยสร้างแบบกระโดด ขอตัดแล้ว เอาตรงนี้กัน ชีฟอ่ะย่องไป อาชีพอ่ะย่องไป อาชีพอ่ะย่องไป รอบเดตต่อโอ้รอบเดตต่ออาชีพกลับไป กลับไปโมไว้54ได้โอ้โหมาผิดเวลาปะเนี่ย โอ้ตายเลย ว่างๆช่วยอัปเดตด้วยนะ อันนี้คุยผ่านใจเพราะว่าไอคนสร้างแบบเนี้ย ว่าไม่บอกแล้วกันว่ามันเป็นใครนะครับแต่ผมรู้แค่ว่ามันเป็น เพื่อนผมอ่ะรู้แค่นั้น รู้แค่นั้น ชื่ออังกฤษ คุณอาจน่าจะเคยเห็นนะเพราะว่า ก็เขาก็เคยติดคลิปอยู่นิดๆนะฮะก็ เกิดใครไม่สังเกตนี่โคตรโง่เลยนะฮะอี โอเคผมล้อเล่นนะฮะ โอ้เรามาจบด้วยการตายกันเย้